สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทนายเกิดผลซัดทนายธรรมราชไม่สำนึกไม่มีวุฒิภาวะเมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 29 กันยายน 65 ที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ไพรวัลย์ วรรณบุตรหรือแพรรี่เดินทางมาพร้อมทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังเพื่อเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนกับนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความเพื่อให้สอบมารยาททนายธรรมราชทนายเกิดผลเปิดเผยว่าวันนี้มาสภาทนายความเพื่อยื่นหนังสือต่อสภาทนายความให้ตรวจสอบมรรยาทของทนายธรรมราชที่ใช้ข้อความไม่เหมาะสมในการบูลลี่แพรรี่ก็ดีเรื่องสุขภาพตนด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งทั้งที่ตนไม่มีข้อพิพาทกับทนายธรรมราชโดยตรงแต่เป็นการถกเถียงในข้อกฎหมายความเห็นทางกฎหมายควรจะคุยกันด้วยข้อกฎหมายถ้าเขาไม่เห็นด้วยหรือคิดว่าตนพูดข้อกฎหมายที่ผิดพลาดก็ควรเอาหลักฐานเอาข้อพิพาทมาแสดงต่อกันแต่เขาไม่ทำแบบนั้นกลับไปนำปมด้อยเรื่องสุขภาพของตนเพื่อมาเหน็บแนมประชดประชันเพื่อให้รู้สึกแย่ส่วนตัวไม่คิดอะไรมากเขาควรจะรู้สึกผิดแต่เขากลับนำตนไปด่าในไลฟ์สดว่าคนว่าเขาถึงต้องมาว่าตนด้วยทนายเกิดผลเปิดเผยว่ามองว่าอีกฝ่ายแยกแยะไม่ออกไม่มีวุฒิภาวะคำพูดเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในฐานะทนายความตนจึงนำเรื่องนี้มาร้องเรียนลักษณะแบบนี้เหมาะสมกับอาชีพทนายความหรือไม่เป็นการผดุงเกียรติทนายความจึงอยากให้พิจารณาโดยต้นเรื่องมาจากการที่ตนโพสต์ตีความข้อกฎหมายมาตรา 44 พรบคณะสงฆ์และอีกฝ่ายเอาข้อความไปแคปและโพสต์ต่อว่าตีความแบบนี้เองโรคไตเสื่อมถึงได้ถามหาแล้วเขาก็แนะนำสมุนไพรองค์รวมนี่คือการแซะทนายเกิดผลเปิดเผยต่อว่าตนไม่ได้โกรธอะไรเลยมองว่าเป็นทนายความซึ่งไม่มีวุฒิภาวะเลยต้องคุยกันเรื่องกฎหมายพอเขาไลฟ์สดว่ามีคนไปบูลลี่ทนายธรรมราชว่าเป็นทนายขยะตนไม่เคยไปว่าเขานะถ้าใครด่าเขาเขาก็ต้องไปว่าคนนั้นสิ่งเหล่านี้ควรมีมาตรฐานถ้าตนมายื่นวันนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปว่าคนอื่นต่อซึ่งเขาเองก็ไม่สำนึกส่วนอาการป่วยของผมอยู่ในระหว่างการรักษาด้วยการกินยาและควบคุมอาหารรักษาได้ด้วยวิธีเปลี่ยนไตแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนและอีกวิธีคือการฟอกไตตรงนี้ร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงหมอต้องกระตุ้นเม็ดเลือดให้จนกว่าเม็ดเลือดจะแข็งแรงแล้วถึงฟอกไตได้ซึ่งตอนนี้ตนก็ยังแข็งแรงดีอยู่ทนายเกิดผลกล่าวปิดท้ายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ